สวัสดีครับ พี่น้องทุกๆ ท่านครับผม ที่เข้ามารับชมอยู่ในช่องภูผาพาลุยสวนครับพี่น้อง ลงมาค้ำกล้วยถึงแล้วครับผมพี่น้อง ค้ำกล้วยแล้ว มีทั้งลมนะครับผม น่าจะฝนจะตกครับผม น่าจะฝนสิมานะครับเด้อ ตอนนี้ก็ได้ค้ำมัดข้อฮวงหรือว่าข้อเครือเป็นที่เรียบร้อยครับผมพี่น้อง มัดตรงข้อมันนะครับเด้อ เป็นเชือกฟางครับผมพี่น้อง หรือว่าจะเป็นสายพีสายดำๆ นี่ก็ได้ครับผมนี่พี่น้อง นี่ครับผม มัดกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ เอามามัดช่วงนี้ได้ครับผมพี่น้องนี่ มัดช่วงไม้ ยึดกับไม้ไว้เลยครับผม เห็นว่าน่าฝนน่าจะมาครับผมพี่น้อง เพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวครับผม เบิ่งหวีนี่ครับพี่น้อง เรียวดีครับผมพี่น้อง เรียวหัวจรวดเลยครับผมพี่น้องนี่ ใหญ่ยาวหัวจรวดครับผม ก็บ่ได้อวยเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งความแตกต่างแต่ละหม่องแต่ละบ่อนแต่ละสวนเนาะครับเนาะ อย่างของผมก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้อง กล้วยแต่ละเครืออาจจะบ่เหมือนกันครับผม ครับผม นี่เลยครับผมพี่น้อง บรรยากาศใกล้ค่ำแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งต้นนี้ครับผมพี่น้องนี่ ต้นเลี้ยวๆ นี่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตัดไปหมูป่ากิน ก็ถือว่าต้นมันบ่แข็งแรงปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มันอาจจะโก่งมาก่อนหน้านี้แล้วครับผม มันเลยหักลง หน่อผมก็จะเอาไปปลูกแปลงใหม่ครับผมพี่น้อง พอดีเลย เพราะว่าเมื่อวานตัดไปแปดเครือแล้วว่าแปดต้นเนาะครับเนาะ ตัดได้เงิน 1,000 กว่าบาทครับผมพี่น้อง ได้เงิน 1,000 กว่าบาท โลละ 25 บาทครับผม โลละ 25 บาทนะครับเด้อ หน้าสวนครับผม เพราะว่าผมเอาไปขายให้แม่ค้าขายแผงนำข้างทางครับผมพี่น้อง ขายให้แม่ค้าขายแผงข้างทางครับผม โอ้ ลืมเครือนี่แดงเลยนอน จะได้มาค้ำแล้วครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดติดตามทางช่องไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ หรือว่าจะโทรเข้ามาถามหน่อ เบอร์โทร 0878798982 0878798982 นะครับผม โทรมาเบอร์นี้เบอร์เดียวแล้วครับเด้อ ทางสวนจะรับสายลูกค้าเลยครับผมพี่น้อง นี่ เบิ่งหน่อนี่ครับ เบิ่งเครือนี่ครับผมพี่น้อง เป็นฝนนี่เนาะพี่น้อง ฝนมาตกมา ใบกล้วยเขียวดีครับผมพี่น้อง เพราะว่าตกมาได้สองครั้งแล้วครับผมพี่น้อง สองครั้งแล้ว ที่ฝนตกมา แต่ถือว่าให้ผลผลิตได้ไวพอสมควรอยู่พี่น้อง จากว่าจะตัดต้นเดือนเมษาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 28 มีนาหนึ่งครับผมพี่น้อง เพราะว่าได้ตัดเกินคาดอยู่ครับผม ตัดกล้วยขายครับผม คาดเดาบ่นี่บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นอยู่กับกล้วยเฮาสมบูรณ์ 100% ครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องกดติดตามช่องให้ผมแหน่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปเรื่อยๆครับผม บ่ว่าจะเป็นการปลูกกล้วย การดูแลกล้วย การตัดเครือตัดหน่อ อิหยังก็แล้วแต่นะครับเนาะ จากทางสวน เดี๋ยวผมจะทยอยลงอัปเดตให้พี่น้องได้ชมไปพร้อมๆกันครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกการติดตามและรับชมนะครับผม สวัสดีครับ จากใจภูผาพาลุยสวนครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม